หยุด
อะไรถ่ายให้ป๊าป๊าดูหน่อยว่ามันเป็นลิงเป็นข้างกันขนาดนี้
ถ่ายลงยูทูบนะ
นี่คือสภาพเด็กติดรถส่งของนะคะ นี่แอนกำลังไปส่งของอยู่ดูดิเด็กสองคนอ้า อยากจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ด
ไป
ถ่ายหลักฐานเก็บไปให้ป๊าป๊าดูว่าป่วนแค่ไหน อ๋อ เอ้ย อย่าซนกันมากสิลูกสิลูกสิลูก คุณแม่ปวดหัวคุณแม่ปวดหัว นี่เล่นกันหรือทะเลาะกันเนี่ย
เล่นกัน เล่นกัน
นี่นี่แน่ใจว่าเล่นกัน ไหนรักกันให้ดูหน่อยสิ
ไม่รักอ่ะ
รักกันให้ดูหน่อยสิ
นี่ก็คือท่ากันกันอ่ะ
รักกันให้ดูหน่อยสิ กายหอมเจ้
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไอ้หน้าแดงไอ้หน้าแดง
ทำไม ฮะ
เกมแดงเกมแดงโอ้ย
ไหน เกดรักน้องสิเกดรักน้องอีกทีหนึ่ง กายมา กายมา กายอยู่ไหนแล้ว กายรักน้องอะไอ้กายละเกดรักน้อง โอ้ย โอ้ย เวียนเฮดเวียนเฮด เวียนเฮดมากๆเวียนเฮดมากๆ
มันจมไม่ได้หรอก โอ้ย จมชนหน่อยอยู่เนี่ย
นี่เด็กๆรู้ไหมว่าเรากำลังไปไหนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
อยู่ในรถทั้งวันวันนี้ใช่ปะรถติดมากเลยนี่หม่าม้ากำลังจะไปส่งของก่อนปิดงานปีใหม่เนี่ยแต่ว่า
ใช่
คือรถจะติดไปไหนรถแบบว่า
ป้า
ติดมหาโหดมากๆเลย
อ่ะไอ้นี่จะลง YouTube หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหมโอเค
อืม
โอเค
กายมาดูสิ กายอยู่ไหนละ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันปบปบแบบเนี้ย
อ๋อ
โอ้ยปวดหลัง
ดูเด็กสองคนนี้
โอ้ย
อ่ะ bye bye ป๊าป๊ากันดีกว่าเบื่อละ
ไม่ไหลเลย
bye bye เกต เกต bye bye ป๊าป๊าเร็วๆมาม่าจะขับรถแล้ว
โอ้ยบ๊ายบาย
bye bye